สบายดีพี่น้องหมู่เพื่อนหมดสุผู้สุคนเด้อ มื้อนี้ก็ลงสวน มาพ้อเห็ดน้อยพี่น้องเห็ดปวกน้อย หลายหลาย แต่ว่ามันแก่แล้วมันจะเน่าแล้วพี่น้อง เบิ่งอะบ้าหลายๆเนาะมันออกตามเดินน้อยๆนี่ ในสวนนี่บักหลายๆพี่น้อง เลาะหาก็เห็นบักหลาย เก็บนะเนาะ เก็บแล้วได้หน่อยหนึ่งเนาะ ยังเก็บทันได้เบิดพี่น้อง ยังหลายอยู่นี่นะ ขี้คร้านเก็บเลย ดอกน้อยโพดเนาะ เก็บเพื่อสิได้โอ้บ่แม่นง่ายโตกำลังงามก็มีพี่น้องกำลังป่งเนาะกำลังจูมออกมาโตบานแล้วก็ได้เนาะ มาหาหน่อไม้เนาะแต่ว่าพอเห็ดก่อนแล้วเอาเห็ดก่อน เห็ดน้อยพี่น้องเห็ดปวกน้อยเนาะ เอาไปแกงกับหน่อไม้เข้าท่าอยู่ได้ แกงกับหน่อไม้เป็นลักษณะคือเห็ดเข็มพี่น้อง หลายอยู่เนาะ เก็บจนเมื่อยเลยยังบ่เบิดอยู่ ออกฝนตกเนาะ สองสามมื้อนี่ฝนตก มันชุ่มเนาะพี่น้องเนาะแล้วมันออกมา เห็ดปวกใหญ่มันบ่เห็นเนาะเห็นแต่เห็ดปวกน้อยนี่มีแต่โตงามเลยพี่น้อง เก็บทันได้เบิดอยู่ย่างเลาะตามสวนนี่พัดเห็นปวกน้อยเนาะพี่น้องเนาะย่างเลาะอยู่ตามสวนนี่เห็นเห็ดปวกน้อยเก็บก่อนอยากปะก็เสียดายมันเนาะเห็นแล้วก็เก็บมันซะเอาไปแกงกินไปออมเนาะแกงกับหน่อไม้ก็แซ่บกันนะพี่น้องหรือว่าเอาไปแกงทอมันก็ได้เนาะมันก็คือกันกับเห็ดปวกใหญ่เนาะพี่น้องเนาะเสียงแบก็ฮ้องแอ้ๆอยู่สวนอยู่ติดกับเดินเขาเลี้ยงแบเนาะพี่น้องเนาะ เก็บเห็ดเก็บเห็ดมาเด้อพี่น้องเด้อมาเก็บเห็ดนำกันเด้อ เก็บเห็ดปวกน้อย
มันคือบ่ป้าจะตัวละลาย
หลายหลายนี่เห็นบ่ มันอยู่ตามพุ่มหญ้านี่พี่น้อง ออกบ้าหลายๆเป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่แต่ว่าฝนตกใส่มันเปียกพี่น้องเสียดายเสียดายมันจะเน่าเลย ถึกฝนเนาะถึกฝนแล้วมันจะเน่าแล้วเนาะเห็ดปวกเนาะ อากาศมันเอาเนาะฝนตกแล้วก็ แดดออกแล้วก็ เฮ็ดให้ดินร้อนเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดโป่งขึ้นมา
ที่เราเด็กมันก็กินเสียเวลา
ถ้าปะมื้ออื่นก็เน่านี่พี่น้องเนาะ โชคดีได้ลงไปมื้อนี้เนาะ ลงมามื้อนี้ก็พอมันก่อนเนาะบ่สิบ่ได้กินซ้ำ มันออกหลายหลายพี่น้องเก็บ เมื่อยแต่เก็บเลยเก็บได้ก็บ่เบิดจักเทื่อ มันน้อยโพดพี่น้องน้อยอีหลี เก็บยาก มันน้อยแล้วเก็บยากมันใหญ่ใครได้เอามีดสับเอาเนาะ เอามีดปาดเอาปาดเอาสบาย อันนี้น้อยๆหนึ่งเนาะ จับบ่เป็นก็เปื่อยหมดพี่น้อง เละหมดเลยเนาะ มันมีแต่คอยดึงเอาคอยเด็ดเอาเนาะ หากมันก็เด็ดๆออกเนาะ บ่เด็ดยันขี้ดินขี้ดอนเข้าไปแล้วก็ล้างยากพี่น้องเนาะ มันน้อยโพดเนาะจักหน่อยล้างไปล้างมาเปื่อยจนหมดแล้วบ่ได้กิน ดอกใหญ่ไคแน่ อันนี้ดอกน้อยๆหนึ่งเนาะ มันก็ออกหลายอยู่พี่น้องออกเป็นจุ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 อยู่เนาะ ออกเป็นจุดเป็นจุดอยู่ เก็บเบิดนี่ก็ยัง ย่างเลาะหาอีกเนาะ เลาะหาต่อเห็นแล้วเก็บเอาพี่น้อง มือแกงกับ หน่อไม้หน่อไม้ก็ได้แล้วเนาะได้พอกินแล้วหน่อไม้ก็ เก็บยานางไปเมื่อพร้อมเนาะพี่น้องเนาะปั่น น้ำยานาง แกงกับหน่อไม้แซ่บกันเด้อพี่น้องเด้อ มันก็รสชาติคล้ายๆกับ รสชาติเดียวกับเห็ดปวกใหญ่ ต่างแต่ตัวนี้มันน้อยกว่าเนาะ มาฮอดนี้คลิปก็ได้จบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยเนาะบ๊ายบาย